สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะครับสถานการณ์ของเซ็ตลบอยู่ 3.41 จุดนะครับอยู่ที่ 1,537.56 จุดนะครับซึ่งเป็นจังหวะย่อตัวนะครับหลังจากที่ขึ้นมา ติดต่อกันหลายวันนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงเช้านะครับเพราะว่าตอนนี้ปิดตลาดช่วงเช้าไปนะครับก็ยังคงลบอยู่นิดหน่อยในขณะที่ MAI นั้นยังบวกอยู่ 6.95 จุดนะครับอยู่ที่ 493.55 จุดนะครับสำหรับ MAI นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูการสแกนหุ้นเพื่อเก็งกำไรในแต่ละหุ้นที่มีวอลุ่มเข้ามามากที่เป็นที่นิยมของตลาดนะครับ เราจะมาเช็คค่าต่างๆกันก่อนนะครับเช่นค่าน้ำมันนะครับตอนนี้ราคาของ Brent Spot ก็เหมือนว่าราคาตอนนี้ก็ลบลงไปแต่ว่าปกติคือเขาอยู่ที่ต่ำกว่า 76.35 นะครับก็คือตอนนี้เหมือนกับว่าราคาค่อยๆขึ้นมานะครับสำหรับ Brent Spot อยู่ที่ 76.35 ออน บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับก็แล้วก็มาที่ WTI ก็อยู่ที่ 72.12 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับราคาทองคำนะครับถึงจะเป็นออนต่อดอลลาร์นะครับก็คือตอนนี้ราคาย่อตัวลงไปนะครับถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดราคาทองต่ำลงไปแบบนี้เราก็น่าจะรอช้อนในจังหวะที่ตัว RSI อยู่ที่ราวๆ20แล้วก็ MACD นั้นอยู่ ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เมื่อเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปก็ต้องรีบ follow ตามนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ทองลงมาต่ำขนาดนี้แต่ว่า เขาจะไม่ต่ำ โดยตลอดไปเพราะว่าเขาจะดีกลับขึ้นไปที่ 2,200 นะครับมันก็มีกำไรหรือว่ามี target ที่เราๆนั้นนะครับ มี ค่าเงินเยนนะครับอ่อนค่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทก็เหมือนจะอ่อนค่าขึ้นตามนะครับก็เป็นจังหวะให้ช้อนแต่ว่าระวังให้ดีนะครับในการช้อนทุกท่านต้องใช้สมาธิเยอะๆนะครับเราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในการสแกนหุ้นก็เข้าไปที่เราไปตั้งค่านะครับว่า เราจะต้อง เลือกตลาดเซ็ตกับตลาด MAI เท่านั้นนะครับเพื่อจะดูจังหวะหุ้น สามัญนะครับ แล้วก็นะครับที่ต้องมีก็คือ MACD นะครับจะต้องมีลักษณะเพิ่มสูงขึ้นกว่าเส้น zero นะครับมากกว่าเส้น zero แล้วก็มี RSI อยู่ที่ 50-70 ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ที่พุ่งเกินเราก็อาจจะไม่นับเพราะว่าพอถ้าเกิดเกิน overbought ขึ้นไปมันจะมีจังหวะที่จะย่อตัวกลับลงมานะครับเราก็เอาแค่ 70 ก็พอนะครับแล้วก็สำคัญคือเราจะต้อง ใช้ volume นะครับเป็นตัวหลักในการ สแกนหานะครับ เราก็กด run screen เข้าไปนะครับ ราคาของหุ้นก็จะขึ้นมานะครับว่าตัวใดเป็นตัวใดบ้างนะครับ ที่นี้ก็ยังคงเป็น WAVE นะครับตัวแรกนะครับ ซึ่ง volume วันนี้เข้า 607,000นะครับ volume ช่วงเช้านะครับเข้า 607,000แล้วก็ยังเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ แล้วราคาก็ยังคงรักษาตัว sideway ด้านข้างนะครับ ซึ่งเราจะใส่ เครื่องมือหรือใส่ indicator เข้าไป เพื่อดูจังหวะของเขาว่าจะมีโอกาสเข้าเก็งกำไรอย่างไรนะครับ ถ้าอย่างนี้ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะของการเข้าของเขาน่าจะเป็นจังหวะเหมาะที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ เหมาะอย่างไรครับ โดยนะครับปกตินะครับถ้านะครับ เราจะยึดหลักของ pattern นะครับ pattern ของราคานะครับ โดยนะครับ channel ของเราได้ค้นคว้าแล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมด ในการตั้งแต่เปิดพอร์ตมาแล้วก็จับตากระแสต่างๆมาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือใช้เครื่องมือนู่นใช้ indicator นี้ใช้ไปใช้มาสรุปสุดท้าย มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ กราฟนะครับ เมื่อผกผันกับเวลานะครับ เมื่อผกผันกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุด ก็คือกรอบสีเขียวสีแดง กรอบใหญ่ๆนี่นะครับ เมื่อราคาเข้ามาถ้าเกิดว่า มันเป็นจังหวะ sideway หรือเป็นขาขึ้นขาลง แต่ว่าสุดท้ายแล้วราคาถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในกรอบ ถ้าเข้ามาด้านต่ำ มันจะถูกบีบบังคับให้กลับขึ้นไปที่สูงสุด แล้วเมื่อแตะจุดสูงสุดเสร็จ มันจะถูกบีบบังคับให้กลับลงมาแตะที่จุดต่ำสุด และเมื่อแตะจุดต่ำสุด มันก็จะถูกบีบบังคับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำๆไปซ้ำมาในราคาของการเคลื่อนที่ของหุ้นแต่ละตัวจะเป็นแนวนี้นะครับ คือโดยสรุปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างที่เราวาดกันอย่างนี้นะครับ มันอาจจะโค้งขึ้นไปแล้วย่อตัวลงมา แล้วก็โค้งขึ้นไปแล้วก็อาจจะย่อตัวลงมาตามลักษณะของการขึ้นแล้วก็พักแล้วก็สร้างเส้นเทรดแนวเทรดแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันจะไปตามเป้าหมายของมัน คือ เมื่อต่ำสุด เป้าถัดไปก็คือเป้าสูงสุด เมื่อเป้าสูงสุดเสร็จ เป้าถัดไปก็คือเป้าต่ำสุด มันจะเป็นเป้าแบบนี้นะครับ เรียนให้ทุกท่านทราบแบบนี้นะครับ ทุกท่านกรุณาลองพิจารณาแล้วลองนำไปใช้กับหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ท่านเล็งอยู่นะครับ ท่านลองไปดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ โดยนะครับ จากจุดนี้เราก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ พอเราวาดเมื่อสักครู่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลองมาลองดูซิถ้ามันเข้ามาในจุดต่ำสุดตรงนี้ มันขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใช่ไหมพอไปแตะสูงสุดเสร็จ มันก็ต้องลงมาแตะ ต่ำสุดของมันในช่วงจังหวะที่เส้น2และวันอยู่ตรงนี้ แล้วมันเด็กดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วเมื่อดีดกลับขึ้นไปเสร็จนะครับ มันต้องลงมาแตะด้านล่างสุดนะครับ แต่ว่ามันมีเส้น 2 วันพาดผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่แตะลงไปต่ำสุด มันก็เด้งกลับขึ้นมา แล้วชนเส้น2ละวันมันก็เด้งกลับลงไป แล้วพอชนเส้น2พอชนเส้น2ละวันเสร็จ มันชนด้านล่างเสร็จ มันก็ดีดกลับพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังคง sideway ที่จะไปที่ ด้านบนสุดของ linear regression คือ 0.24 ตัว WAVE ตัวนี้นะครับ เหมือนกับว่า ถ้าเราไปดูใน F45 นะครับซึ่งแอดมินได้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือว่าเขาขาดทุนนะครับ เมื่อเขาขาดทุน ปี 65 นั้นเขาทำกำไรมาได้นะครับ แต่ว่าปี 66 นั้นเขาขาดทุนนะครับ แต่ว่าราคายังคงพุ่งขึ้นมาเกินเส้น 200 วันขึ้นมาได้นะครับ ก็หมายความว่า เขามี power หรือมีแรงผลักดันราคาขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นไปที่จุด linear regression สูงสุด พอแตะจังหวะสูงสุดเสร็จนะครับ เขาก็จะ sideway down ลงมาตามจังหวะครับเขาก็จะ sideway down ลงมา อาจจะมาชนเส้น200วันแล้วเด้งขึ้นไปแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าแรงรับไม่พอเขาอาจจะทะลุเส้น200วันมาชน linear regression ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้จะเห็นว่าอะไรครับ เรามีแบบแผนในการทำกำไรหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 คือรอที่เส้น200วันแล้วมันเด้งขึ้นไป ทำกำไร รูปแบบที่ 2 คือรอที่ linear regression ด้านล่าง พอรับเสร็จปุ๊บมันก็เด้งขึ้นไปนะครับ อาจจะชนหรืออาจจะทะลุเส้น200วัน คืนกลับไปที่จุดสูงสุดของเขาก็เป็นไปได้ แต่นะครับ มันจะต้องมีข้อแม้คือ ถ้าเว็บเนี่ย ผ่าน ไตรมาสที่ 2 แล้วทำกำไรได้นะครับ แล้วถ้าเกิดพลิกกลับมาทำกำไร ราคามันจะพุ่งกระโดดขึ้นไปนะครับ หุ้นที่จะทำกำไรได้ก็ต่อเมื่อ มีผลการดำเนินงานของ สรุปไตรมาสถัดไปว่ามีผลกำไรออกมา แล้วราคาเหนือกว่าปีก่อนหน้า ราคาก็จะทำให้ราคานั้นพุ่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูตัว indicator ตัวอื่นดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ MACD ยังชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะ sideway ด้านข้าง เช่นเดียวกันกับ RSI พุ่งขึ้นไปชน overbought เสร็จแล้วก็ย่อลงมาที่ 64 นะครับ หมายความว่าอะไรล่ะครับ ถ้า RSI ย่อลงมาก็ถือราคาจะต้อง sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็จะเห็นว่าราคามันยังคงจะ sideway ออกอยู่ในข้าง แล้วจังหวะของมันเป็นจังหวะที่เป็นขาขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วยืนอยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะ sideway ถึงจะพุ่งขึ้นไปชนด้านบนนะครับ ก็คือด้านกรอบ linear regression ด้านบน เมื่อชนด้านบนเสร็จมันจะ sideway ลงมาด้านล่าง ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่า พอชนด้านล่างเสร็จจะมีทางเลือกให้เราทำกำไรก็คือ 1 ซื้อในเส้น200วันแล้วมันจะดีดกลับขึ้นไป 2 ถ้ามันเอาเส้น200วันเอาไม่อยู่ มันจะลงมาที่เส้น linear regression ด้านล่าง ก็ซื้อแล้วมันจะดีดกลับขึ้นไป ที่เส้น200วันอีกรอบ นี่คือจังหวะในการที่เราจะเก็งกำไร แต่ว่าวันนี้นั้นมี volume เข้ามามากที่สุด และมี value อยู่ 13,000นะครับสำหรับเว็บนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาว่า ในการเข้าท่านจะมีจังหวะอย่างไรนะครับ อย่างเช่นเข้าที่ 0.02 นะครับ เพราะราคาอยู่ที่ 0.0.20 นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.20 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้แล้วราคามันยังคงร่วงต่อ ท่านก็รอเข้าอีกไม้หนึ่งที่เส้น2ร้อยวันนะครับ อันนี้เราต้องใช้ Money Management ในการ ใช้ในการเล่นตัวนี้นะครับ อาจจะเข้าสัก 50% ที่ 0.20 นะครับ แล้วรอเข้าอีก 70% ที่ 0.18 นะครับ หรือ 0.16 นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เด้งกลับขึ้นไปเราก็จะได้ทบต้นทบดอกได้เด้งได้หลายเด้งนะครับ อันนี้คือการวางแผนสั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับท่านนักลงทุนลองไปพินิจพิเคราะห์และวางแผนด้วยตัวท่านเอง เพราะว่า ท่านเท่านั้นที่จะทำกำไรแล้วก็มองเห็นว่าจะมีกำไรหรือไม่อย่างไรนะครับเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับสำหรับตัวแรก แต่ว่าตัวนี้ถ้าเราจะดูอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เราก็เข้าไปดูใน time frame week ว่า time frame week ก็จะมีอนาคตอย่างไร ก็บอกว่าราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ 0.25 นะครับ อนาคตเขายังคงมีนะครับ แต่ว่าแม้ว่าเส้น2ร้อยวันเขาจะรออยู่ที่ 0.22 นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็อาจจะชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าเขามี power พอหรือมี volume พอราคาจะทะลุเส้น2ร้อยวัน เลยไปที่2ไปที่ 0.24 นะครับสำหรับตัว WAVE นะครับ ตัวหุ้น WAVE นะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้น WAVE ก็ต้องมีหลายเสี่ยงคือเสี่ยงเข้าแล้วรอให้มันพุ่งขึ้นไปทำกำไรนี้เป็นช่วงถึง 0.24 มันจะทะลุเส้น2ร้อยวันของ time frame week ด้วยนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบกรุณาใช้สติสมาธิเยอะๆนะครับ ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆ หรือจะรอให้มันพุ่งทะลุขึ้นไปก่อน ท่านค่อย follow ตามนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนั่นเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว B นะครับ ตัวหุ้น B ครับ ซึ่งเป็นหุ้นเกี่ยวกับ ค้าทางด้านเรือเนี่ยนะครับ ทางด้านเรือถ้าเกิดเรารู้จักหุ้น B นะครับ เดิมทีนั้นเขาก็เคยทรุดลงไปนะครับ หมายว่าราคาเคยต่ำลงไป แต่ว่าวันนี้เขามี volume เข้ามา 390,000 แล้วก็อยู่ๆก็มี value อยู่ 4,400 นะครับ โดยดูได้จากอะไรครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นน่าสนใจทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่านะครับเขา sideway มาทางด้านข้าง คือก่อนที่เขาจะทำการพุ่งขึ้นมานะครับเขามาแตะเส้นด้านล่างเรียบร้อย แล้วเขาก็พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน แต่ว่ายังไม่สามารถพุ่งขึ้นไปได้ แต่ว่า MACD ยังคงชี้ไอตัว Bollinger Band ยังคงชี้ขึ้นไป บอกว่าเคลื่อนตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาก็ sideway มาทางด้านข้างนะครับ ถือว่าตัวนี้ต้องอีกนานนิดนึงกว่าที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาสะสมพลังอยู่นะครับ เขา sideway ไปทางด้านข้าง แล้วถ้า sideway ยาวจนทะลุจนเลยเส้น linear regression นะครับ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนทิศทางให้ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆไปชน หรือว่าเกินเส้น2และวันขึ้นไป ก็จะเป็นการเปลี่ยน trend เปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับสลับตัว B นะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆ เหมือนกับค่อยๆทำกำไรแล้วก็ทำสะสมพลังให้ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จะราคาพุ่งทะลุขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อมีผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 2 ว่าเขายังคงทำกำไรได้ หรือพลิกกลับมาทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลการดำเนินงานในรอบที่ 2 หรือไตรมาสที่2นะครับของตัว B นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเริ่มมี volume เข้านะครับ volume นักทุนต่างประเทศก็เริ่มเข้า แล้วก็ MACD ก็เริ่มชี้ออกด้านข้างถึงจะชี้ขึ้น RSI ก็อยู่ที่ 63 นะครับ พร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปชน overbought ได้ เพราะฉะนั้นราคาทุกอย่างก็รอความประจวบเหมาะหรือความพอดีพอดี เมื่อประกาศผลไตรมาส 2 เสร็จปุ๊บ ราคา sideway มาถึงจังหวะพอดีราคาต่างๆ นานาก็จะกลับขึ้นไป MACD ก็ชี้ขึ้น Linear Regression ก็ชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นเปลี่ยนทิศทางหักทิศในทันทีนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ราคาหุ้นเบาๆแบบนี้เราก็อาจจะทิ้งเงินไว้สักหมื่นสองหมื่นนะครับ เอาแบบท่านยังคงมีเงินนะครับ หมายว่าถ้ามีเงินเราก็อาจจะทิ้งไว้สัก แสนสองแสนเพื่อเอากำไรสักสองสามหมื่นนะครับ อันนี้ท่านทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับสำหรับ ตัวที่เราสแกนมาได้วันนี้นะครับอันนี้ก็ คือจะดูว่ามันจะไปเปลี่ยนไปได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็ไปดู time frame week นะครับว่าเขาจะมีโอกาสที่จะทำกำไรกลับคืนขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่ายังมีเส้น2และวันอยู่ ที่ 0.16 แล้วก็ราคาเหมือนจะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าเขาเริ่มเลยอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็ MACD ก็ชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็อยู่ที่ 47 ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปได้ แล้ว volume นักทุนต่างประเทศเริ่มเข้านะครับ นักทุนชาวไทยแม้ว่ายังไม่เข้าก็ตาม แต่ว่าจะดูนักทุนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามีดูเหมือนว่าจะราคาดีดกลับขึ้นไปที่ 0.67 0.17 0.18 ก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักทุนก็ลองทิ้งเงินไว้เล่นๆนะครับ ถ้าเราเป็นนักทุนเราก็มีเงินเหลืออยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะทิ้งเงินไว้สัก หมื่นสองหมื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ เอาเงินแช่ไว้เฉยๆนะครับ ยังไงมันก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ แต่ว่า อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาเอาเองนะครับ เรียนด้วยความเคารพนะครับ ถัดมานะครับ TU นะครับ TU ตัวนี้หุ้นตัวนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้ราคากำลัง เหมือนกับจะย่อตัวลงไปนะครับ เมื่อเขาขึ้นมาอยู่ด้านบนจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ TU นะครับเมื่อตรงนี้ต่ำเขาก็ขึ้นมาสูงสุด เมื่อสูงสุดเขาก็ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ จะลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะการซื้อก็เริ่มจะย่อลงมา MACD ก็เริ่มชี้ลงนะครับ RSI ก็ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือ ตัวนี้ก็เป็น doji กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อดี ถ้าเราแบบนี้เราก็มาดูที่ MACD นะครับจะเป็นตัวตัดสินใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องอ้างอิงจาก MACD ตอนนี้ MACD ชี้ลง เพราะฉะนั้นแน่นอนมันต้องตัดสินใจลง เมื่อมันตัดสินใจลงราคามันจะต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อราคาต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แน่นอนว่าราคาก็ต้องย่อตัวลงมาที่จุดด้านล่างสุดก็คืออยู่ที่ 12.55 นะครับ เพราะฉะนั้น TU ถึงแม้ว่า ต่างๆจะดูดีนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะทำกำไรได้ ถึงแม้ว่าจะต่างๆ คือมันเป็นรอบลงของราคาหุ้นนะครับ บอกได้คำเดียวว่ามันเป็นจังหวะขาลงของราคาหุ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะมีทิศการเปลี่ยนทิศทางให้ sideway up ขึ้นไปก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า มันไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปและยืนอยู่เหนือเส้น2รายวันได้ ซึ่งณวันนี้มันยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาของเขาก็จะต้อง sideway down ลงมาที่ราคา 12 บาท ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนรอลุ้นราคา 12 บาท แล้วต้องเข้านะครับ เพราะว่าตัวหุ้น TU นี้เป็นหุ้นที่ดีนะครับ เป็นหุ้นที่ดีแล้วกำลังจะมีโอกาสที่จะค่อยๆ ส่งออกหรือทำกำไรได้กลับฟื้นคืนขึ้นมา ถ้าเกิด รัฐบาลก้าวไกลเข้ามานะครับเราก็ไปเจรจาต่างๆ นานา ก็จะทำให้ TU นั้นค้าขายได้อย่างรุ่งโรจน์แล้วราคาของค่าเงินบาทไทยก็อ่อนค่าขึ้นไปจะ 45 บาทนะครับ ก็ถือว่า ทำกำไรหรือได้ประโยชน์ในการที่จะขายนะครับ ก็จะทำกำไรได้ต่อไปแล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นมา หลังจากที่ทำกำไรทะลุทะลวงอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ถือว่า ในการเก็งกำไรในขนาดกลางๆ หรือขนาด VI ก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับ TU เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าที่ต่ำสุดก็คือราคา 12 บาท แต่ว่าถ้าเกิดหลายคนที่มาดูแล้วก็เห็น channel นี้ ได้วิเคราะห์วิจัยออกมา ก็อาจจะ ราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้เราก็มาตัวหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางๆขึ้นมานิดหนึ่งนะครับที่ราคา 15 บาท 16 บาท ถัดมาอีกตัวนะครับก็คือ WHA นะครับ WHA ตอนนี้จะเป็นจังหวะ sideway up นะครับเนื่องจากว่าเขาลงมาแตะด้านล่างเสร็จแล้ว ทีนี้จังหวะของเขาก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน เห็นไหมครับว่า ดูจังหวะของเขานะครับ แตะต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปแตะสูงสุด แตะสูงสุดเขาก็ลงมาแตะต่ำสุดพอแตะต่ำสุดมันก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปสูงสุด อย่างที่ เราแอดมินได้เรียนให้ท่านทราบนะครับ เพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น zero นะครับแล้ว RSI อาจจะ sideway มาด้านข้างราคากำลังค่อยๆ แตะขึ้นไป แม้ว่า volume นักทุนต่างประเทศไม่เข้า volume นักทุนชาวไทยขายออกนะครับ แต่ราคายังคง sideway กลับขึ้นไปตามจังหวะของราคาหุ้น คือมันจะ สุดท้ายแล้วมันจะถูกบีบบังคับให้ไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นั่นเองนะครับ ก็คือทำกำไรจากจุดต่ำสุดขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะว่าเป้าหมายของมันก็คือต่ำสุดต้องขึ้นไปเป้าสูงสุด ก็คือกรอบด้านบนนะครับ เราก็เรียนให้ทราบแบบนี้ ส่วนท่าน จะคิดเห็นอย่างกับเราหรือเปล่า หรือว่าท่านจะรอดูว่าให้มันเป็นไปก่อน ให้มันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปที่ สูงสุดก่อน ท่านค่อยมาบอกว่าเอ้ยลุงนี้ก็เชื่อก็ดีกว่า แต่อันนี้ก็คือว่าอยู่ที่ท่านพิจารณาดูนะครับ คือเราก็เอาประสบการณ์ของเราเล่าให้ท่านฟังเฉยๆ ส่วนท่านเป็นผู้ดูแล้วก็ตัดสินใจว่าจากประสบการณ์ของเรานั้นมันเป็นจริงแค่ไหน แล้วมันถ้าเกิดมันไม่เป็นจริงเราจะเป็นยังไง ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักทุนครับ ยังไงเสียเงินก็เงินเป็นเงินของท่านนะครับ ได้หรือเสียก็เป็นท่านเอง ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจลงทุนนะครับ จะเข้าเก็งกำไรที่จุดไหนอะไรยังไง ก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆ แล้วประเด็นตัวนี้ก็คือจะไม่ต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันแน่นอน เพราะว่าเส้น2ร้อยวันนั้นอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดมันมาชนเส้น2ร้อยวันมันต้องเด้งกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ จังหวะของมันจะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็เรียนให้นักทุนได้ทราบกัน แล้วตัว WHA จะไปที่เท่าไหร่ 5 บาทกว่าๆครับถัดไป จังหวะถัดไปคือ 5 บาทนะครับ จังหวะถัดไปคือ 5 บาท 5.20 หรือ 5.40 หรือ 5.60 หรือจะ 6 บาท ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า เขาได้สวิงกลับฟื้นขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูของ time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ถ้าจะเก็งกำไรถือว่าการขึ้นลงของจังหวะการเคลื่อนตัวของราคานี่ เราดูนะครับ ดูจังหวะ เมื่อขึ้นสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จเราก็รอจังหวะถัดไปคือต่ำสุด รอช้อน พอช้อนเสร็จเราก็กัดฟันทนถือให้ราคาไปที่จุดสูงสุด เราก็ขาย ขายเสร็จก็รอช้อน มันก็จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจังหวะของมันคือ sideway up ขึ้นไปครับ เราก็รออยู่เพียงเท่านี้ท่านนักลงทุนเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าท่านนะครับ มั่นใจในสไตล์และวิธีของเราท่านลองดูนะครับ เราก็ เพียงแต่แนะนำให้ท่านได้เห็นนะครับว่าโลกความเป็นจริงหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านจะไปใช้อะไรใช้ตัวไหนช่วยใช้อะไรช่วย เราก็เรียนให้ท่านทราบว่ากรอบ linear regression นี่แหละ คือกรอบการเดินทางของราคาของมันนะครับ สำคัญคือถ้ามันชี้ขึ้น side ก็คือ sideway up แต่ถ้ามันหักลงมันก็คือ sideway down เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอยากจะได้กำไรท่านก็ควรเลือกเล่นเฉพาะ sideway up ขึ้นไปเท่านั้น เพราะว่ามันจะไปสูงสุดและจะต่ำสุดอยู่ในกรอบ linear regression เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับนี่คือ โจทย์หรือว่าข้อมูลพื้นฐานที่เราได้เรียนให้ท่านทราบนะครับเราก็เลือกจากพื้นฐานของ WHA นะครับ ว่ามีพื้นฐานเท่าไหร่มีอะไรยังไงมีการทำเงินการทำงานแล้วก็ BYD บริษัทผลิตรถยนต์กำลังจะเข้ามานะครับอยู่ที่โรงงานแถวๆระยองของ WHA อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีอนาคตที่จะรุ่งเรืองขึ้นไปนี้ต่อไป แล้วก็ เราดูจาก MACD มันก็ยังคงชี้ขึ้น RSI มันก็อยู่สูงอยู่นะครับแม้ว่าวอลุ่มไม่เข้าในขณะนี้ เพราะว่าหลายท่านยังไม่เห็นความสำคัญ หรือว่ายังไม่ได้ประกาศผลไตรมาสที่ 2 นั่นเอง ยังมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับท่านลองไปศึกษาแล้วลองวิเคราะห์ดูนะครับยังมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าในครึ่งวันนี้เราขอสรุปเพียง 4 ตัวเท่านั้นให้ท่านได้รับทราบกันนะครับเราก็จะมาเล่าให้ท่านฟังแบบนี้เดิมๆแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในตลาดหุ้นมาเพื่อให้ท่านได้รับรู้แล้วเพื่อให้ท่านได้วิเคราะห์แล้วก็เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ ใช้เราเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับท่านนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับกรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เพื่อความ โชคดีเมื่อท่านได้โชคดีในการทำกำไรไปเรียบร้อยท่านก็อยากจะทำบุญนะครับก็ฝากนะครับใช้เศษเงินของท่านนะครับในการสมัครสมาชิกเข้ามานะครับกดที่ปุ่มสมัครนะครับเพื่ออุทิศเงินมาให้channel ของเรานะครับ เราก็จะอนุโมทนาสาธุให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยต่อไป แทง10ให้ได้ร้อยแทงร้อยให้ได้ล้านอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับยังไงซะท่านจะต้องมี mindset ที่จะต้องเอากำไรแล้วเราจะต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าวิธีการที่จะได้กำไรนั้นคือวิธีการแนวไหนและเป็นช่วงจังหวะแบบไหนที่เราจะเข้าช้อนให้ถูกจังหวะ แล้วขายให้ถูกเวลานั่นคือสิ่งที่เรามุ่งหวังให้ท่านทำให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ